อยู่กับน้องซาตินเวอร์ชั่น2
เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นน้องผ้าห่ม
เดี๋ยว
ทำไมถึงเรียกน้องผ้าห่ม
เพราะว่าใครเจอก็ต้องหนาวอะครับ
ใช่โอ้เย็ดเย็ดถ้าเจอบนถนนก็ระวังให้ดีนะ
โอ้โห
จะเอาไปทริปผีนะ
ผีตาโขนผีตาโขน
เดี๋ยวเจอผีผ้าห่ม เชี่ยสุดสักใจ กระแทก
S3 ตัวแรก
และตัวสุดท้าย
และตัวสุดท้าย
เพราะว่ามีแค่
หนึ่งเดียวในโลกใบนี้
ดี
นี่
แกไม่รอดแน่
ฮ่า
แกรอดไหม
ไม่รอด
ก็กำลังเดินทางไปบ้านสจนะครับออกจากกรุงเทพเวลานี้คิดว่าน่าจะถึงประมาณสัก5 โมงเย็น นะฮะ เดี๋ยวเดินทางกันเลยดีกว่าเนาะ
แกไม่รอดแน่
ก็อยู่กับ ใครวะ สภาพ ยังเดี๋ยวก่อนไม่มีพักท้า นี่อยู่กับบริษัท Infinity อะไรวะ 1112
สนใจเขาก่อนสนใจเขาก่อน
อ๋
ไม่มานี่ก่อนนะไม่มานี่ก่อนนะ
อไม่ พูดก็พูดอ่ะตามสบาย
นะ
อ่ะก่อนอื่นยังไงก็ว่าไปดิอ่ะเอาเลย
เอาแกพูดดิ
เอา
ให้พูดว่าอะไร
เกี่ยงกันอีกแล้ว
ก่อนที่จะ
เออนั่นแหละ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 
กูอยากจะพูดอยู่คำหนึ่ง
เอาเลย
แกไม่รอดแน่
ฮ่า
แกรอดไหม
ไม่รอด
ใช่
หมายถึงว่าใคร
หมายถึงว่าแกเนี่ยแหละ
อ่ะหมายถึง
หมายถึงคนขี่ดิ
ทำ
เฮ้ยไปแช่งเขาได้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าโห
ยังไงบ้างอาการ
ทรงรถแล้วก็สเปคความแรงของเครื่องยนต์อย่างนี้เนี่ยนะ
นี่ แก่แล้วเลอะเลือนไม่รู้จักวัยรุ่นส่งเชงไง
ครับ
อันที่แน่นอน
วัยรุ่นคลองไก่อะ
ดูดิ
พูดแล้วก็หิวมีไก่กินไหม ก็นะครับวันนี้ให้กูพูดเลยเป็นช่องกูแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอางั้นเลย
ก็โอเคครับตอนนี้เราก็จะมานี่ครับอยู่กับน้องซาตินเวอร์ชั่น2
เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นน้องผ้าห่ม
เดี๋ยว
น้องผ้าห่มฮะ
เป็นพ่อผมเลยอะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ผ้าห่มฮะ
ทำไมถึงเรียกน้องผ้าห่ม
เพราะว่าใครเจอก็ต้องหนาวอะครับ
ใช่โอ้เย็ดเย็ด
โอ้โห
กูเย็ด
คิดได้ไงเนี่ยนะ
กูเย็ด
เออ
ถ้ากูทำรถให้แม่งไปไม่แรงนี่แม่งโดนด่าตายห่าเลยนะ
เดี๋ยวโดน
อันนี้ลูก66เท่าไหร่นะ
ลูก 66ชักเดิมเดิมลงกึ่ง
ชักอะไร โอเค
ใช่
เฮ้ยอย่างงี้ก็วิ่งในเวทเดียวกันลุงเลยดิ
ประมาณนี้ 66ชักเดิม67ชักเดิม
อืม
เจอได้พูดเล่นอันนี้ก็มีชักอยู่แต่ชักแบบเขาเรียกว่ากระปิบกระปอยชักนิดหน่อยชัก
นิดหน่อย
แบบว่าเป็นแบบตุ๊ดติ๋วอ่ะ
ไม่ได้หรอก
นี่ ท่อมีมอกด้วยนะ
อุ้ยของยี่ห้ออะไรครับ
พ่อใครอ่ะ
DS4 แดงสายสี
เฮ้ย
นี่ท่อนี้นี่เป็นแบรนด์ที่ดังระดับโลกเลยนะ
เฮ้ย
ใช่
แล้วล้ออะไรล้ออะไรล้ออะไรอ่ะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
ล้อนี่ต้องจะเป็นวงล้อเอสตอง
เดี๋ยวก็ได้
อืม
โอ้โหที่เราเลือกใช้เป็นวงล้อเอสตองนะนี่
เป็นล้อทรงเชง
อืมฮึ
เป็นล้อทรงปกติจะเชงก็ได้จะไม่เชงก็ได้แล้วแต่คนเลือกใช้แต่เราจะใช้ล้อเอสตองเพราะว่าเขาใช้มิเนียมอลลอยแบบชนิดที่ว่าแข็งมากตกหลุมอุกกาบาตรถเหยียบไม่มีงอ
อืมฮึ อืม
ไหนๆก็มาขนาดนี้เราดูโชคหลังด้วยดีไหมล่ะ
โชคเป็นโอเคดีเป็นไงล่ะ
<laughs> ส่งไม้เขี่ยเป็นไง
บอกเลยว่า ตัวนี้มึงมาขายของหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เอ้าเมื่อกี้เขายังบอกอยู่ว่าเราสองคนเหมือนเซลแมนไง เป็น
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไงโช้คอัพโอเคดีเป็นไง
คือพูด
แต่ว่าจะบอกว่ารถรุ่นนี้นะหาซื้อไม่ได้แล้ว
ทำไม
ทำไมฮะ
เพราะว่าช่างกอก็เป็น S3 ตัวแรก
และตัวสุดท้าย
และตัวสุดท้าย
เพราะว่ามีแค่
หนึ่งเดียวในโลกใบนี้
นี่
นี
เป็นไงดูรวยเลยทันทีเลย
่
ดูรวย
นะ
ใช่
เลย
ที่วาง125ลูกเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นไหม
จริงๆแล้ว
S3 วาง125
นี่ไง
ก็จะมีคนอยากเห็นว่าวิธีการที่เขาวางยังไงก็เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูกัน
อ๋อ
นะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ลงคลิปน้องผ้าห่มเพราะเดี๋ยวรอให้เจ้าของเนี่ยมาดูรถก่อน
อ่าฮะ อืม
แล้วถึงจะรีวิวเพราะถ้าตัวเองรีวิวเลยเดี๋ยวมันจะโหดเกินเจ้าของรถ
เออจริงนะ
ก็เลยให้เจ้าของรถมารับรถก่อน
ไปดูที่ช่อง X Junior ใช่ไหม
ช่องสจดิ
อ๋ออ๋อ
ไปทำที่อะไรช่องนั้นไม่ต้องไปอยู่ช่องนี้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยก็เอาง่ายๆคือวางเครื่อง125แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ลูกไม่เกิน66มิลบอกเขา66ได้เลยใช่ไหมไม่เป็นไร
อืม ได้6 6
ก็ไม่เกิน 66อันนี้เป็นลูก57แล้วกัน
ไม่จะบอก59ก็ได้ 57
57ชักเดิม
ไปกันใหญ่เลยทีนี้
โอเค
กูคือตอนนี้กูมั่วลูกมั่วชักไปหมดแล้วเนี่ย
ไปเดากันเอาเองคิดยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะขี่ได้ยัง
ขี่ได้แล้ว
สตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทได้เอ้ยเนี่ยหลายคนชอบ
ต้องมีทริคนะ
สตาร์ทนิ้วนะ ต้องมี
ใช่เหรอ
trick ในการสตาร์ทเพื่อเขาเรียกว่าทนุถนอมและบำรุงและคงสภาพใดให้มันไม่พังง่ายมันก็จะได้นานเดี๋ยวทำให้ดู
สาธิตเลยดีกว่าสาธิตเลยดีกว่า
ปกติรถเราเนี่ย
อือฮึ
คนก็จะคลิกสตาร์ทเลยใช่ไหมแต่นี่คืออย่าพึ่งเราก็ใส่เกียร์หนึ่งก่อน แล้วก็ถอยให้มันสุดอ่ะก็คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไร
ปลดกำลังอัด
ปลดกำลังอัดอย่างนี้
อืม
สุดแล้วมันจะไม่ไปแล้วพอสุดแล้วเราก็ถอยใส่เกียร์ว่าง
อ๋อ
แล้วก็กดนี้ได้เลย
เชี่ยตกใจ กระแทก เฮ้ย
ประมาณนี้
ลูก57มันดังงี้เหรอ
ไม่เพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อทรงเชง
อ๋อ
ใช่ นี่หลายๆคนจะเห็นเนี่ยว่ามองคอทงคอท่อนี่น่าจะคิดว่าลูกใหญ่
เออ
จริงๆใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เลย
100 กว่ามิลอ่ะ
ฮะ
ร้อยก็มีอะไร
กูไม่รู้ลูกอะไรบ้างแล้วไม่มั่ว
อ๋อ
มั่วเลยร้อยก็มี
แต่ก็ถ้าเจอบนถนนก็ระวังให้ดีนะ
มันจะเป็นไงครับ
มันจะเป็นจรวด
มันจะดิ้นหน่อยนะมันจะเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่เหมือน125ใช่ไหมในความรู้สึก
ใช่ ใช่ก็เอาง่ายๆเป็นคันแรกที่ผมทำใน body 110 เครื่อง 125 ทีเนี้ยมันอยู่ที่คนขี่แล้วการเซ็ตช่วงล่างแล้ว
เอาอยู่ไหมหมายถึงว่าบอ ดี้ อ้าว อ๋อโอเค
ในฐานะที่ผมประสบการณ์น้อยเรื่องนี้ต้องเรียกช่างกอมา
เอาอีกแล้ว
ช่างกอ168เนี่ยกูเรียกออกคลิปหมด
ขายของขายของขายของ
นี่อันนี้คือช่างกอ168 shop เขาจะเชี่ยวชาญ
แกไม่รอดแน่
เอาอีกแล้ว
แกไปแล้ว แก เขาจะเชี่ยวชาญในเรื่องของ110 125เก่าใหม่125 ปาวานไอรุ่นใหม่ที่เป็น
อืม
S5 อะไรคือเขาจะช่ำชองมากเพราะว่าเขาคุกคีอยู่แล้วพวกนี้
ไม่เดี๋ยวถ่ายกันไปถ่ายกันไปเดี๋ยวไปกินน้ำเดี๋ยว
body นี้ต้องถามว่า body นี้ขี่ยากไหม
ขี่ยากเพราะว่า110เนี่ยหนึ่งเลยเบา
มันเบาใช่
จริงเบาจริง
นี่เป็นตัวแรกด้วย
เลยเป็นตัวแรกด้วยโครงมันจะแคบแต่ตัวแรกอะโครงท้ายมันจะแคบ U-box จะเล็ก U-box มันจะเล็ก มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะเพียววิ่งหลาเพียวเลย
อันนี้เจ้าของรถเขาบอกว่าลูก66นะอันนี้
ผมวิ่ง53
53โอ้โหแม่งลดลงไป
เออ
53มารับรถแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะครับเอาไปเลยนี่อ่ะ
อะไร
ได้แล้วครับไปผมเจอกันนะครับขอบคุณครับ
อ้าว
ไปแล้ว
อันนี้เซลแมนเขาได้ทำการขายรถเรียบร้อยแล้วขายกับเราโดยที่เรายังแบบ
แกไม่รอดแน่
เอาอีกแล้วยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวจะเอาไปทริปผีนะ
ผีตาโขนผีตาโขน
เดี๋ยวเจอผีผ้าห่ม
เจะผีโยมเลย
ไม่ธรรมดา คืนนี้การันตีแน่นอนผีผ้าห่ม รับรองคุณได้เจอกันเราจะไป ลองขี่เล่นดูแบบไม่มีพักเท้าทำไงฮะหาพักเท้าให้ผมได้ไหม
ต้องใส่ต้องใส่
เนาะเดี๋ยวไปลองแค่สตาร์ทก่อน
ไปลองบิด คันเร่งดูก่อนก็ได้
โอเคเท้ากระเด้งแน่ๆนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ในป่าพงแถวๆนี้แหละเดี๋ยวไปหาดูกัน
แกไม่รอดแน่
มาข้างนอกนะฮะเพื่อที่จะพามาสูดอากาศ พามา run มาวิ่งครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมันเป็นรถที่ขับค่อยๆไปไม่ได้ต้องขับแบบรู้สึกแบบโอ้ ก็ยอมรับว่าเป็นลูกโตคันแรกที่ได้ลอง และอยู่ใน body เวฟ110ซึ่ง body ที่หลายคนเขาเตือนนั่นแหละมันเบาดูแล้วน่าจะ มือใหม่น่าจะอันตรายมากก็ นั่นแหละรูปทรงเดี๋ยวคิดว่าต้องเก็บงานสีนิดนึงนะ เก็บงานสีแล้วก็ทำอะไรกันอาจจะมีการทำสีแข้งใหม่ให้เป็นสีเขียวเหมือนล้อหน้าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าใจชอบสีอย่างนี้เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ยินก็คือครั้งนี้ ได้ยินแล้วขนลุก
ตัวต่อตัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
อุ้ย ใช่ หาห้องน้ำอ่ะอยากจะบอกว่า300ทำมาไม่ดีไล่มาไม่ดีระวังเจอน้องผ้าห่มนะครับรู้เรื่องแน่นอนนะฮะคลิปต่อไปเดือดอย่างแน่นอนเราจะไปทริปผีตาโขนกันใครไม่รู้คุณไหม หัวเขียวนะฮะ หัวเขียวมาจอดด้วยผมไม่เข้าใจเลยมาทำไม
เจอกันอีกแล้ว
พอดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนั้นเห็นเรากินซาตินได้พี่ก็เลยไปทำคันนี้มา
คันนี้ step เท่าไหร่พี่คันนี้ step เท่าไหร่
66ชักเจ็บ
เดี๋ยว
อันน่ะ
ไม่ใช่หรือเปล่าพี่ไม่ใช่หรือเปล่า
จริงใครอยากดูน้องผ้าห่มกับหัวเขียวเร็วๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับและถ้าใครมาภายใน1ชั่วโมงได้นะครับบอกเลยว่าได้ใจผมไปเต็มๆนะครับและถ้าผมเจอนะฮะและถ้าบอกผมเข้ามาทักนะครับแจกเสื้อและสติกเกอร์ทันทีครับรับรองพร้อมแจ้งเกิดนะฮะเป็นทริปแรกของน้องผ้าห่มนะครับ แล้วก็เป็นทริปที่2ของซาตินเราจะเอาไป2คันก็จะมีทรงเชง S3 กับตรอ S3 ก็คือคันนี้ก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะเจอนะฮะยินดีครับเข้ามาเจอเข้ามาทักเข้ามาทายได้ ผมก็เปิดรับทุกคนอยากจะเข้ามาชม หรืออยากจะเข้ามาสะกิดใกล้ๆ ก็รับทุกข้อเสนอนะฮะ อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่าใครทำสจเขาก็สายปั่นแล้วก็แนะนำดีนะเขายอมรับแต่เขาบอกว่า ระวังหน่อยนะมันรถมันแรงมากอย่างนี้ตกลงลูก59ใช่ไหม57หรือว่า66วะ
53
53 53นั้นมันท่อแล้วก็คือยังลังเลอยู่ขนาดคนทำรถให้ผมยังหมกอ่ะผมจะไปรู้อะไรผมก็แค่มีหน้าที่ขี่แล้วก็จ่ายเงินอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกได้ประมาณนี้เขาอาจจะเอาลูก59หรือว่าลูก66ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็ลองมาลุ้นกันดู
ฟังจากเสียงเราวิเคราะห์เอาดีกว่า
อ๋อให้เขาวิเคราะห์
ให้คนเขาวิเคราะห์เอาฟังจากเสียง
ฟังจากเสียงคิดว่าลูกสูบสเปคเครื่องยนต์ประมาณเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังอีกรอบนึงแม่งรีพันกัน โอเค มันเบาจัง มันเป็นรถที่เบามากเลยอ่ะ บางคนบอกอาจจะเอารถไม่อยู่หรือเปล่าเอ้ยก็ไม่อยากจะพูดนะฮะว่ารถที่ขี่มามันก็แรงจีแรงท้อก็หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ไม่กลัวอยู่แล้ว และอยากจะบอกทุกคนนะฮะถ้าได้เจอคันนี้นะครับ แกไม่รอดแน่ รับรองเดือดอย่างแน่นอน
แกไม่รอดแน่
อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มาเป็นคนแรกๆเป็นเมนแรกๆนะครับ มาก่อน 1 ชั่วโมงนะครับ บอกเลยว่าทริปผีตาโขนนี่ระดับหัวหัวทั้งนั้นนะครับ คนเล่นเขารู้กันนะครับ
แกไม่รอดแน่